สวัสดีครับ คลิปนี้ทีมงาน POSPOS มาแนะนำการใช้งานเครื่องนับสต็อก MPTIC นะครับรุ่น PDT 8B นะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสาธิตการใช้งานร่วมกับโปรแกรมขายหน้าร้าน POSPOS นะครับทางด้านขวามือตัวนี้นะครับผมได้มีการเปิดไว้บนโน้ตบุ๊ก Windows ของผมนะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ ระบุหรือว่าอธิบายสเปคคร่าวๆของตัวเครื่องนับสต็อกนะครับแต่ว่าผมจะมาสอนหรือว่าแนะนำการใช้งานดีกว่านะครับผมจะมาแนะนำการใช้งานเครื่องนับสต็อกแบบนี้ นะครับ กับระบบขายหน้าร้าน POSPOS นะครับผมยกตัวอย่างผมเป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างใช่ไหมครับผมต้องการที่จะ ใช้เครื่องนับสต็อกเนี่ยให้เด็กผมให้พนักงานผมนะครับเดินเข้าไปในร้านนะครับแล้วก็ยิงสต็อกที่มีอยู่ณตอนนี้มาเพื่อปรับเทียบกับสต็อกในระบบว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับทีนี้เนี่ยผมจะทำยังไงนะครับอ่ะผมก็จะสาธิต นะครับตัวอย่างของผมนะครับสมมุติว่าผมให้ พนักงานนะครับผมไปเดินยิงสินค้าตามหน้าร้านนะครับใน shelf นะครับอ่ะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็ถามว่าเฉพาะรุ่นนี้ไหมถ้าการใช้งานนะครับของคุณลูกค้าเนี่ยมันคล้ายๆกับในคลิปนะครับสำหรับ เครื่องนับสต็อกที่คุณลูกค้ามีอยู่นะครับก็สามารถนำมาทดสอบกับระบบขายหน้าร้าน POSPOS ได้เลย นะครับก็ถ้าเป็นอย่างเครื่องในคลิปของรุ่นนี้เนี่ยนะครับเมนูที่เราจะใช้งานนะครับมันจะมีชื่อเมนูว่า Inventory นะครับผมก็กดเลือกเมนู Inventory นะครับ ก็โหมดสแกนสินค้าคงคลังเลยนะครับทีนี้เนี่ยผมมีตัวอย่างที่ผมสแกนไปแล้วแต่สมมุติว่าผมให้พนักงานผมเนี่ยเดินไปในร้านนะครับแล้วเขายิงสินค้านะครับซึ่งสินค้าเนี่ยผมทำมาเป็นตัวอย่างไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมวางลงบนโต๊ะนะครับ ผมทำเป็นตัวอย่างไว้แบบนี้นะครับตัวอย่างเป็นบาร์โค้ดตัวอย่างนะครับแล้วผมให้พนักงานผมเนี่ยไปสแกนเลยว่าใน shelf เนี่ยมีอยู่ กี่ชิ้นกี่รายการนะครับก็สแกนไป อันนี้ ก็สแกนไปเรื่อยๆนะครับสมมุติว่าเด็กผมเนี่ยบอกผมแล้วว่า พี่สแกนเสร็จแล้วนะ ทีเนี้ย ผมจะให้เด็กผมนะครับส่งผลลัพธ์มานะครับทีเนี้ยเขาจะส่งผลลัพธ์มายังไงนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับพวกเครื่องพวกนี้มันจะมีเมนูที่เกี่ยวกับการนำออกผลลัพธ์ที่เราได้สแกนมานะครับอย่างของผมเนี่ยผมสแกนในโหมด Inventory นะครับถ้าสมมติพนักงานผมบอกว่าผมสแกนเสร็จแล้วพนักงานผมสแกนเสร็จแล้วนะครับพนักงานเนี่ยเขาจะกดส่งผลลัพธ์มายังไงนะครับก็ในตัวอย่างนี้เนี่ยของเครื่องรุ่นนี้นะครับกดกลับมา1ครั้งนะครับแล้วเลือกหัวข้อที่ชื่อว่า Wireless Sense นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายการใช้งานของตัวนี้นิดนึงนะครับไอ้เครื่องตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือตัวที่เป็นเครื่องนับสต็อกอันนี้ แล้วก็ตัวแท่นชาร์จ นะครับ ตัวแท่นชาร์จอันนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นแท่นส่งข้อมูลด้วยนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ตัวแท่นชาร์จตัวนี้นะครับ ส่งข้อมูลนะครับ ผ่านสาย USB นะครับ ผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วทางนี้นะครับ ส่งข้อมูลไอ้ที่ผมสแกนมาเมื่อกี้บนเครื่องนับสต็อกนะครับ เข้ามาที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาผลลัพธ์ที่ผมได้มาเนี่ยไปใช้งานในระบบ POSPOS อีกในระบบ POSPOS อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการ นะครับอ่ะผมเอาเครื่องนี้ถอดมาไว้ก่อน สมมุติว่าอ่ะคือเครื่องเนี่ยมันเป็นแบบไร้สาย พนักงานผมเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ใช่ห้องนี้นะครับ อาจจะอยู่เป็นอีกห้องนึงไกลๆเลยก็ได้นะครับ ก็ถามว่าไกลมากไหมก็ตามที่ในสเปคของเครื่องนับสต็อกที่ลูกค้าใช้ระบุนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ พวกเครื่องสแกนพวกนี้เนี่ยการส่งข้อมูลเนี่ยมันอาจจะต้องเปิดไฟล์รอไว้นะครับ อย่างของเครื่องตัวนี้เนี่ยไฟล์โปรแกรมที่ผมจะใช้งานร่วมด้วยเนี่ยก็จะมี Notepad นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวผมสาธิตด้วย Notepad ให้ดูนะครับ หรือถ้าลูกค้าจะใช้ Excel เนี่ยก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวผมยกมาที่จอนะครับ ได้ดูชัดๆ พนักงานผมสแกนเสร็จแล้วผมให้พนักงานเนี่ยส่งผลลัพธ์มา ผมเปิดโปรแกรมที่จะรอรับผลลัพธ์ไว้แล้วใช่ไหมครับผมก็กดส่งมาเลย เห็นไหมครับ Wireless Send Over ก็คือ ส่งสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูที่หน้าจอคอมของผมนะครับ ตัวเลขใน Notepad ตัวนี้ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่า 00014 00025 มันหมายถึงอะไรนะครับ ก็ มันหมายถึงว่ารหัสสินค้าพวกนี้ครับ รหัส 0001 ค้อนขนาดกลางตัวนี้นะครับ พนักงานผมสแกนมาได้4รายการนะครับ 4 ชิ้น 4 อัน นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะเอาไอ้ผลลัพธ์ตัวนี้ครับที่อยู่ใน Notepad เนี้ยไปใช้งานกับในระบบขายหน้าร้าน POSPOS อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะแต่เดี๋ยวมีเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัว format barcode ที่ออกมาเนี่ยจะต้องออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ คือถ้าบางเครื่องของลูกค้าเนี่ยอ่ะอย่างยกตัวอย่างที่เป็นเครื่องตัวนี้นะครับ คือณตอนแรกที่ได้ไปเนี่ยมันอาจจะส่ง format มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีลูกน้ำคั่นกลางมารหัสสินค้าลูกน้ำแล้วก็จำนวนที่สแกนได้นะครับ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเอาไปใช้งานกับตัวระบบขายหน้าร้าน POSPOS ไม่ได้นะครับ เราก็อาจจะต้องปรับ format ให้เวลามันส่งออกมาเนี่ยมันส่งออกมาแบบนี้ ก็คือรหัสสินค้าแท็บไปทีนึง แล้วก็เป็นจำนวนที่สแกนได้ นะครับ ทีนี้เนี่ย พอเราได้ผลลัพธ์แบบนี้แล้วนะครับ เราก็คัดลอกตัวผลลัพธ์ตัวนี้นะครับ คัดลอกไว้นะครับ Ctrl C ปกติเลย แล้วเราก็มาที่ระบบขายหน้าร้านนะครับ ที่เมนูสต็อกนะครับ เมนูที่เราจะใช้ร่วมด้วยนะครับ หรือคำสั่งที่เราใช้ร่วมด้วยเนี่ยมันจะเรียกว่าคำสั่งพิเศษนะครับ ในระบบ POSPOS เนี่ยเรามากดตรงนี้ นะครับ ด้านขวามือ เห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับ ปุ่มเทาๆดำๆแบบนี้นะครับ กดเปิดขึ้นมานะครับ มันจะมีหัวข้อพิเศษที่ชื่อว่าคำสั่งพิเศษ เห็นไหมครับ ตัวนี้ นะครับคำสั่งพิเศษในระบบ POSPOS เนี่ยมันจะแบ่งได้ 3 การทำงานด้วยกันนะครับเช็คสต็อกเพิ่มลบสต็อกปรับสต็อกใหม่นะครับเช็คสต็อกเนี่ยก็เหมือนที่ผมแจ้งไว้ต้นคลิปนะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะปรับเทียบสต็อกของจริงที่พนักงานผมสแกนได้กับจำนวนสต็อกที่มันมีอยู่จริงๆในระบบนะครับ ก็คือเทียบกัน2อย่างในระบบกับหน้าร้านจริงว่ามัน diff กันเท่าไหร่ นะครับ เพิ่มลบสต็อกนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นการก็ตรงตามชื่อเลยเพิ่มก็คือเพิ่มจำนวนสต็อกนี้ ยกตัวอย่างเนี่ยสินค้ามี 99 ชิ้น อยากจะเพิ่มไปอยากจะเพิ่มตามที่สแกนเข้ามาเนี่ยคือมันใช้ในลักษณะสแกนรับของเข้านะครับ ก็ใช้เพิ่ม ลบสต็อกนะครับลบสต็อกก็ตามชื่อเลยก็ตัวอย่างไฟล์ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ถ้าสมมุติผมนำเข้าไปในแบบเพิ่มและลบนะครับ มันก็จะเพิ่ม 0001 4 ชิ้น นะครับ 0002 5 ชิ้นนะครับ ทีเนี้ยสมมุติว่าผมอยากจะลบนะครับ อยากจะลบสต็อกณปัจจุบัน ผมก็เติมลบไว้แบบนี้นะครับ ถ้าทำใน Excel เนี่ยมันก็จะง่ายกว่านี้อีกนะครับ แต่ในตัวอย่างนี้เนี่ยผมทำใส่ Notepad ให้ดูนะครับ ทีนี้ก็ปรับสต็อกใหม่นะครับ ปรับสต็อกใหม่เนี่ยก็คือการที่เราแทนค่าผลลัพธ์ที่เราได้มาใน Notepad ตัวนี้ครับ พวกจำนวนเลขตัวนี้4 5 4 4 5 4 4 พวกนี้ครับ คือแทนค่าลงไปในรหัสสินค้าในระบบที่มันตรงกันนะครับ ก็คือแทนเลย4 5 4 4 อะไรแบบนี้ นะครับ ก็คือก็ตามชื่อเลยนับปรับสต็อกใหม่ นับสต็อกใหม่ นะครับ ไม่อ้างอิงกับของเดิมนะครับ ในตัวอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะปรับเทียบสต็อกนะครับ ก็คือการเช็คสต็อกตัวนี้นะครับ กดเช็คสต็อกปึ๊บนะครับ สิ่งที่ผมคัดลอกมานะครับ ผมก็วางเลยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ วางแบบนี้ปุ๊บผมก็กด ตัวนี้เพื่อเริ่มคำสั่งปรับเทียบสต็อกนะครับ หรือก็คือเช็คสต็อกนะครับ เห็นไหมครับ ผลลัพธ์ที่ได้มานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับเทียบสต็อกให้ดูนะครับ ผมก็กดเช็คสต็อกตัวนี้นะครับคำสั่งพิเศษเช็คสต็อกปรับเทียบสต็อกนะครับ ระหว่าง หน้าร้านจริงนะครับ กับในระบบว่ามัน diff กันหรือไม่นะครับ ก็กดเช็คสต็อกนะครับ ทีนี้ผมก็จะกด ผมก็จะคัดลอกนะครับ คัดลอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มากดวางตรงนี้นะครับเนี่ยครับ คัดลอกผลลัพธ์ที่ได้มาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มาวางในกล่องข้อความตัวนี้ได้เลย นะครับ พอเราเช็คข้อมูลอะไรเสร็จอาจจะเช็คข้อมูลอีกสักรอบนึงนะครับ แล้วก็มากด ปุ่มนี้นะครับ เพื่อเริ่มคำสั่งนะครับ ทีนี้เนี่ยระบบมันก็จะแสดงผลลัพธ์มาให้แล้วว่าสต็อกปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันในที่นี้เนี่ยคือในระบบนะครับ ว่าตอนนี้มันมีอยู่เท่าไหร่ นะครับ แล้ว ไอ้ของที่เรานับได้มาเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้เครื่องนับสต็อกส่งมาเนี่ยมันได้เท่าไหร่ นะครับ เห็นไหมครับ จริงๆถ้าผลลัพธ์ตัวนี้ถูกเนี่ยมันก็จะแสดงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมยกตัวอย่างรายการ 0015 นะครับ สต็อก 0015 ตอนนี้ของผมมีอยู่ 99 นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างถ้าในกรณีที่มันถูกให้ดูนะครับ ประมาณนี้กดเริ่มครับ มันจะมีขึ้นเช็คสต็อกตรงนี้ถูกต้องไม่สำเร็จเท่าไหร่อยู่นะครับ ถ้ารายการที่มันถูกนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ตัวเครื่องนับสต็อกร่วมกับระบบขายหน้าร้าน POSPOS นะครับ ก็สรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าใช้เป็นรุ่นนี้อยู่เนี่ยก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือ ถ้าคุณลูกค้าใช้งานเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยก็ต้องทำให้มันตรงกับเงื่อนไขที่ผมแจ้งไว้นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น format barcode ที่ส่งออกมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้หากลูกค้าสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามทีมงานทาง LINE @POSPOS ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ